สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ คำทิพย์ประจำวันหัวข้อเรื่องอธิษฐานในเนหมีบทที่หนึ่งข้อสี่นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเรา ทำให้เราพร้อมเวลานี้ที่จะได้ยินเสียงของพระองค์ โดยเฉพาะในเรื่องของการอธิษฐาน เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้เราอธิษฐานเรื่องของการอธิษฐานเพื่อเราจะอธิษฐานนะครับเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับเนหมีบทที่หนึ่งข้อสี่นะครับวันนี้เราขึ้นมาบทใหม่นะครับเนหมีนะครับหัวข้อเรื่องตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็คือเนหมีอธิษฐานเพื่อประชาชนของท่าน ครับเราเห็นว่านี่เป็นถ้อยคำของเนหมีแล้วก็พูดเรื่องเดิมครับก็คือว่าขณะนี้เนหมีกลับมา จะสร้างกำแพงจะสร้าง สิ่งที่ สลักหักพังไปขึ้นมาใหม่นะครับและในข้อสี่เนี่ยมีพูดอย่างนี้นะครับว่า เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้นะครับก็คือเมืองพัง ถูกทอดทิ้งวิหารพระเจ้าอับอายนะครับถูกทำลาย ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวัน เขาฟังว่า กำแพงเมืองใช่ไหมครับข้างบนกำแพงเมืองถูกทำลายนะครับประตูเมืองถูกเผาเผาไฟเมื่อข้าพเจ้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ข้าพเจ้าก็นั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวัน และได้อดอาหารและอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ครับ อดอาหารอธิษฐานครับ ร้องไห้โศกเศร้าอดอาหารอธิษฐาน นี่เป็นรูปแบบ ที่เนหมีทำเวลานั้นนะครับ เขาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามนะครับเราดูไปในข้อห้าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผู้รักษาพันธสัญญาความรักมั่นคงของพระองค์รักษาบัญญัติพระองค์ ข้อหกบอกขอพระองค์เงี่ยหูฟัง ลืมตาดูเพื่อจะฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้พระองค์ คุณคิดว่าเราต้องอธิษฐานแบบนั้นไหมครับพระองค์ขอพระองค์ฟังฉันหน่อยขอพระเจ้าลืมตาดูหน่อยขอพระเจ้าช่วยดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอารมณ์มันเป็นการอธิษฐานที่พูดตรงกับพระเจ้านะครับ แต่ว่าพระเจ้า ก็ลืมตาดูอยู่แล้วละครับพระองค์ก็เงี่ยหูฟังเราทุกครั้งที่เราอธิษฐานอยู่แล้ว นะครับหรือแม้กระทั่งคุณจะ อดอาหารอธิษฐานหรือเปล่าครับ คุณจะนั่งลงร้องไห้โศกเศร้าอยู่หลายวันก่อนไหมครับและอธิษฐานหรือคุณเองจะ ทำงาน จัดงานขึ้นมาเป็นงานเทศกาลอดอาหารอธิษฐาน แล้วก็เข้ามานะครับ ทำให้มันเป็น เดือนเลยนะครับเดือนแห่งการอดอาหาร แล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานคุณเร็วขึ้น ตอบคำอธิษฐานคุณมากขึ้น หรือว่าจะฟังคุณ ได้ดีขึ้น หรือเปล่าครับ ผมตั้งคำถามนี้เพราะว่าผมอยากจะให้เราคิดว่า บางครั้งเรามาอธิษฐานเนี่ยเพียงเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วพระเจ้าจะให้เรา ถ้าเรา ไปที่นั่นที่นี่ หรือเชื่อ หลักการวิธีการของคนนู้นคนนี้และจะทำให้พระเจ้าตอบเราได้เร็วขึ้นไหมครับหรือมีความสอนขนาดว่าต้องอธิษฐานเผื่อ ใครคนใดคนหนึ่ง ต้องอธิษฐานผ่านคนใดคนหนึ่งเพื่อพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเรา ใช่หรือครับ วันนี้ผมอยากจะให้เราเห็นสิ่งนี้ครับก็คือว่าไม่ว่าคุณจะนั่งลงร้องไห้โศกเศร้า คุณจะอดอาหารอธิษฐาน หรือคุณจะ บอกพระเจ้าขอช่วยฟังขอช่วยดูขอหันพระพักตร์ขอหันหน้ามาดูฉันหน่อยสิ ใช้วิธีไหนครับ บีบ บังคับพระเจ้าหรือว่าจะใช้วิธีวิงวอนอ้อนวอนใช้คนมาช่วย ยังไงพระเจ้าก็ฟังเราอยู่แล้วนะครับ ยังไงพระเจ้าก็ หันพระพักตร์มาหาเราอยู่แล้วเมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์ทุกครั้ง ผมจึงอยากนำเสนออย่างนี้ครับว่าหลายครั้งที่เราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ให้พระเจ้า เพื่อพระองค์ จะตอบเรา แต่ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อตัวเราต่างหากล่ะครับจะตั้งใจ คุณอดอาหารเพื่ออะไรครับจะทำให้คุณสนใจ concentrate อยู่กับสิ่งที่คุณจะทำได้มากขึ้น คุณร้องไห้คร่ำครวญเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณทุกข์ใจและคุณอยากระบายความในใจ ผมว่าเรากำลังทำเพื่อให้เราดีขึ้น บางทีเราระบายถ้อยคำออกมาด้วยการร้องไห้ด้วยการโศกเศร้าเพื่อจะทำให้เราดีขึ้นเพื่อให้เราสามารถสื่ออารมณ์ถึงพระเจ้าได้มากขึ้น แต่สำหรับพระองค์แล้วพระองค์รักเราอยู่แล้วครับพระองค์สนใจจะฟังเราอยู่แล้ววันนี้คุณจะอธิษฐานด้วยท่าทีแบบไหนครับไม่ห้ามกันเลยครับเต็มที่ แต่ว่าคุณทำเพื่อตัวคุณ คุณทำเพื่อคุณจะเป็นคนที่ อธิษฐานได้มากขึ้นคุณทำเพื่อคุณจะปลุกเร้า ไฟในตัวคุณ ให้คุณสามารถที่จะ หาทางหาวิธีเข้าหาพระเจ้าได้บ่อยขึ้นมากขึ้น แต่คุณไม่ได้ทำเพื่อจะเปลี่ยนใจพระเจ้าเลยครับ คุณไม่ได้กำลัง เรียกร้องทุบเนื้อตัวเองเพื่อที่จะให้พระเจ้าหันมาหาคุณมาฟังคุณมากขึ้น พระเจ้าใส่ใจกับเราอยู่แล้วครับ และวันนี้ถ้าคุณจะอธิษฐานด้วยท่าทีไหน คุณกำลังทำเพื่อจะทำให้คุณเองได้ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น เพราะคุณจะแสวงหาเวลาในการเข้าเฝ้าพระเจ้ามากขึ้น คุณไม่ได้กำลังทำเพื่อจะให้พระเจ้า ดีขึ้นให้พระองค์เก่งขึ้นให้พระองค์ตอบคุณมากขึ้น ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ครับคิดถึงเรื่องอธิษฐาน คุณจะนั่งลงร้องไห้โศกเศร้าหลายวันก็ได้ครับคุณจะอดอาหารอธิษฐาน และคุณก็ทูลต่อพระเจ้าว่าพระเจ้ายังไงพระองค์ก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ยังไงพระองค์ก็รักษาพันธสัญญาของพระองค์อยู่แล้ว และขอพระองค์ฟังขอพระองค์ดูขอพระองค์ช่วย วันนี้จึงเป็นคำอธิษฐานเพื่อคุณเองจะหนุนใจคุณหนุนใจคนรอบข้างคุณให้เขาเข้าใกล้พระองค์ให้เขาอธิษฐานให้เขาแสวงหาพระเจ้า นะครับ และเรามาอธิษฐานอย่างนั้นด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่าฝั่งพระองค์นั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเที่ยงธรรมพระองค์ทรงรัก และพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราในเวลาของพระองค์ แต่ในฝั่งของเราขอพระองค์ช่วยเรา หลายครั้งที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาก เราจึงจำเป็นที่จะต้องบีบคั้นตัวเราเอง เราจำเป็นต้องอดอาหารเราจำเป็นต้องรักษาชีวิตของเราเพื่อเราจะเข้า เพื่อเราจะมีโอกาสเพื่อเราจะตั้งเวลาไว้ในการเข้าหาพระองค์ และขอพระองค์ช่วยเราในฝั่งของเราที่หลายๆครั้งเราเองก็ทำไม่ได้ และขอพระองค์หนุนใจเราทุกคนที่ทำได้และพยายามทำอยู่นั้นให้เราทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับเราบางคนที่อ่อนแรงและขาดกำลังอยู่ขอพระองค์หนุนใจเราให้เราหาวิธีการที่จะช่วยตัวเรา ให้เรา ฝึก ผูกตัวเราให้เรายึดอยู่กับพระเจ้าอย่าให้เราตะลอนเล่ไปหลงไป ออกไปนอกทาง หรือคิดแต่วิธีที่เราจะทำเพื่อพระเจ้าจะชอบใจ แต่ให้เราทำสิ่งที่เป็นชีวิตของเราเป็นตัวของเรา ให้กับพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสนี้ที่เราได้อธิษฐานต่อพระองค์ด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ